ลุกหนีกลางรายการแบบนี้จ้าต้องบอกครั้งแรกในชีวิตนะคะสรยุทธลุกหนีกลางรายการหลังจากทนไม่ไหวจะเป็นเรื่องอะไรมาติดตามกันต้องบอกว่าเรื่องนี้นั้นนะคะหลายท่านคงจะติดตามกันดีแล้วค่ะสำหรับแฟนคลับของคุณสรยุทธสุทัศนจินดาเจ้าตัวนั้นนะคะตั้งใจปฏิบัติทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยแล้วค่ะจะเห็นได้ว่าฐานแฟนคลับเจ้าตัวเยอะมากๆกับล่าสุดนี้นะคะสรยุทธศิธาสัมภาษณ์จะเด็ดสวเสนอตั้งรัฐบาลแห่งชาติดูทรงแล้วปวดหัวไม่น้อยแล้วค่ะทนไม่ไหวขอไปเข้าห้องน้ำแทบจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เฮียสรยุทธก็ทำแบบนี้แหละค่ะประเด็นการตั้งรัฐบาลแห่งชาติกลายเป็นเรื่องราวที่บอกว่าอยู่บนหน้าสื่อจนแบบทุกวันกันทีเดียวนะคะหลังจากที่นายจเด็จอินสว่างสมาชิกวุฒิสภาเป็นคนเสนอขึ้นมาค่ะหลังจากตอนนี้เองนะคะการเลือกนายกรัฐมนตรีก็ยังคงมีปัญหาแล้วก็ยังไม่ได้รับเสียงที่ครบ376เสียงเลยค่ะล่าสุด1มิถุนายนก็คือวันนี้เลยนะคะในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอมีการสัมภาษณ์โทรศัพท์ถึงนายจเด็จเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะโดยทางด้านของ สมาชิกพรรคไทยสร้างไทยนั่งร่วมรายการด้วยค่ะนายจเด็จกล่าวว่าเรื่องของรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยไม่มีใครอยู่เบื้องหลังนะแต่เป็นความเห็นของตนเองเท่านั้นแหละเนื่องจาก15วันหลังเลือกตั้งมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลแต่เป็นความคืบหน้าไม่จริงไม่มีความชัดเจนเรื่องประธานสภาก็ยังไม่จบทำให้ชวนคิดได้ว่าประเทศเนี่ยจะไปต่อยังไงเส้นทาง60กว่าวันกว่าการจะเลือกนายกรัฐมนตรีก็จบยากทั้งนี้ตนคิดว่าไม่มีความผิดอะไรที่มีแนวทางทำให้คนไทยสามัคคีเป็นการเมืองของประชาชนไม่ใช่การเมืองของนักลงทุนสรยุทธเองพิธีกรก็ถามกลับแล้วว่าแล้วเลือกตั้งมาทำไมฮะนายจเด็จก็บอกว่าเลือกตั้งเพื่อเอาหัวกะทิของแต่ละพรรคมาไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายทำให้การเมืองมีศักดิ์ศรีแม้จะยากแต่ก็ไม่ใช่ความคิดใหม่ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะซึ่งในระหว่างที่มีการสัมภาษณ์จะเห็นได้ว่าคุณสรยุทธนั้นลุกขอตัวไปเข้าห้องน้ำค่ะแต่ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะนั่งจัดรายการต่ออีกสักพักหนึ่งก่อนสรยุทธจะขอเวลา2นาทีลุกไปเข้าห้องน้ำและบอกว่านต.สิทธาจัดรายการนายจะเด็ดต่อไปนะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีการพูดถึงกันอย่างมากเลยค่ะ